โยชโอเคนะครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้กลับมาในเกมของ Dragonball Z Dokkanbattle อีกแล้ว แล้วก็วันนี้ครับเขาอัปเดตด่านใหม่เพิ่มเข้ามานะเป็นด่านของ Story Event กับด่าน EZA ใหม่นะครับก็เป็นของไอ้เจ้าอูบุนั่นเองนะเป็นตอนของตอนจบภาค Z นะครับนั่นแหละก็เป็นอีเวนต์ใหม่นิดหน่อยนะครับไม่มีอะไรมากก็น่าจะหมดประมาณนี้นะสำหรับอีเวนต์ของกิจกรรมใหญ่ครั้งนี้ หรืออาจจะมีอีกก็เดี๋ยวรอดู <laughs> แต่ผมว่าน่าจะหมดแล้วแหละนะมันเหมือนจะแบบหมดแล้วนะอันนี้คืออาจจะมีเป็น LR บูเด็กมาแต่ผมว่าไม่น่ามีแล้วแหละจริงๆมันน่าจะหมดแล้วแหละอันนี้สำหรับผมนะน่าจะหมดแล้วจะเป็น mission ที่แบบว่าให้เราทำนะครับตามแบบ mission แต่ละอย่างก็มีของรางวัลให้นะนี่เป็น co-op mission นั่นเองเป็นพวกเพชรหรือของรางวัลเยอะเนี่ย ของรางวัลค่อนข้างจะเยอะนะดีด้วยนะครับเนี่ยเป็นพวกนี่วอลเปเปอร์ของบูเด็กกับไซยะ3โกคูที่โคตรจะสวยนะแล้วก็เป็นอันนี้personal mission นะครับก็เป็นลูกแก้วโคตรเยอะเลยนี่ดีมาก ผมกำลังต้องการลูกแก้วเหลืองพอดีตอนนี้นะครับจะได้มาทำการรีวิวตัวละครของอุบุตัวใหม่นั่นเองนะมีลูกแก้วมีเพชรเขียวให้ด้วยนะดีมากเพชรเขียว300เลยเว้ยโอ้โหเยอะเนี่ย300 400 500เพชรเขียวเยอะนะเยอะอันนี้เยอะนะครับโอ้แจกเยอะมาก นั่นแหละก็ไปทำเล่น mission ให้มันครบนะอันนี้ก็มาเล่นประมาณ40รอบได้เล่นให้มันครบ40รอบด่านไหนก็ได้นะเล่นให้ครบ40ครั้งนะครับด่านอะไรก็ได้เคลียร์ให้มันผ่าน40รอบก็จะได้ mission ทั้งหมดมานะตรงนี้นะครับผมนะครับซึ่งด่านที่มันอัปเดตมาใหม่จะเป็นด่านนี้นะ Story Event ของอันนี้นะครับนี่ Event อันนี้เลย จะเพิ่มด่านใหม่มาเป็น2ด่านนะครับด่านเก็บเหรียญอุบุกับด่านฟาร์มตัวละครอุบุนั่นเองก็จะเป็นตัวละครสีเหลืองตัวนี้นะครับสามารถ EZA ได้ด้วยนะแล้วแม่ง EZA แล้วแม่งเก่งโคตรๆคือตัวฟรีในอีเวนต์เนี้ยแม่งเก่งแบบโคตรๆหมดเลยอ่ะในอีเวนต์นี้คือตัวฟรีแม่งโคตรจะโกงนะครับเป็นตัวฟรียุคใหม่จริงๆนี้บูก็โคตรโหดสตาร์กับบูก็โคตรแทงโคตรถึกโกคูก็โคตร damage รุนแรงตีชนะธาตุนะครับไออูบุแม่งก็โอ้โห stack ATK ได้อีกตีก็แรงเกินนะครับมีการ์ดให้เหมือนกันติดการ์ด2ตัวนะอีเวนต์ <laughs> ตัวละครตัวฟรีติดการ์ดได้2ตัวนะแม่งโคตรโกงเลยนะครับแนะนำให้ฟาร์มมาเลยจะดีมากตัวละครตัวนี้ฟาร์มมาซะนะครับก็เหมือนเดิมนะครับฟาร์มมาก็อัพเป็น EZA ใช่ไหมล่ะก็ต้องฟาร์มปุ๋ยเพิ่มก็ฟาร์มปุ๋ยมาเป็นตัวเลเวล5มานะครับเป็นSA เลเวล5มา1ตัว ก็คือทำมาตัวหลัก1ตัวอย่างเงี้ยอันนี้คือตัวหลักของผมนะครับก็คือ SA เต็ม10แล้วก็ปลดเส้นทางครบยาลูกแก้วเต็มนะอันนี้ผมเหลือแค่อีก 7% เท่านั้นนะครับก็ยัดลูกแก้วให้มันเต็มไปเลยแล้วก็ตัวปุ๋ยนะครับก็อัพ SA มา5พอจะได้เอาไปอัพ SA ตอนเปลี่ยนเป็นร่าง EZA ได้แล้วจะได้เอาไปอัพแบบ SA ให้มันเต็ม15นะอันนี้ก็คือตัวปุ๋ยของเราก็จะให้ดูนะครับอันนี้ก็คือตัวปุ๋ยนะ ตัวปุ๋ยอยู่ไหนวะนี่นะครับผมก็ฟาร์มเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็อย่างนี้เลยนะครับคือเลเวลก็ไม่จำเป็นต้องอัพก็ได้นะอันนี้เลเวลของตัวละครนะครับอัพมาแค่ SA พอนะครับ SA 5 พอแล้วก็รอ EZA ได้เลยอันนี้รออัพเป็นตัว EZA ได้เอาเป็นปุ๋ยให้ตัว EZA ได้ตัวหลักของเรา นะครับนั่นแหละนะ ก็โอเคซึ่งผมเนี่ยจะมาเล่นด่าน EZA ของตัวละครมันเองนะด่าน EZA ไอ้ Extreme Z Area นะครับแล้วบอกไว้ก่อนเลยว่าผมไม่เคยเล่นด้วยอันนี้เพิ่งมาเคยเล่นครั้งแรกจริงอันนี้ First time ของเรานั่นเอง นะครับ First time ที่ลองเล่นกันจะไม่รู้จะยากแค่ไหนนะ น่าจะผ่านได้แหละมันทำมาให้เราผ่านได้อยู่แล้วทีมฟรีอาจจะผ่านได้ปะเดี๋ยวลองดูดิ อันนี้คือแบบมาแบบครั้งแรกจริงนะฮะดูสิด่านที่3นะครับอันนี้ ด่าน stage 3นะครับรู้สึกจะใช้ตัวละครอะไรบ้างเอ่ยดูสิ เป็นอูบุโกคูแล้วก็ซาตานโอเคใช้ตัวละคร3ตัวนี้ในการเล่นนะครับ3ตัวละครตัวนี้นี่คือตัวละครสำคัญในการเล่นด่านของอูบุนะไอด่าน EZA ของอูบุต้องมีตัวละคร3ตัวนี้เท่านั้น มีอูบุโกคูไซย่า3ที่ EZA เรียบร้อยโอ้ คือถ้าใครทำ EZA มาก่อนนะไอสองตัวหลังอะไอโกคูกับซาตานนี่คือสบายนะเพราะว่ามันแบกได้ใช่ไหมล่ะ EZA เสร็จแล้วก็เก่งมากอะนะก็โอเคมา เริ่มจาก Z Hard ก่อนแล้วกันนะ <laughs> น่าจะง่ายๆมั้งเพราะว่าด่านนี้มันเอาตัวละคร EZA หลังๆมาได้แล้วอะไอพวกซาตานโกคูมันได้ EZA แล้วไงน่าจะผ่านได้ง่ายอยู่เหมือนกัน โอเคนะเปลี่ยนทีมแป๊บนะครับ ก็ตี Majin buusaga เนาะ ลองจัดทีมฟรีสิ ซาตานนะครับโอ้ที่สบายผมบอกเลยสบายแน่นอนอันนี้นะอูบูเป็นสีเหลืองนะครับสีแดงไปสู้เลยสีแดง สีแดงตัวฟรีพวกนี้ ใช้ได้อยู่นะโกเทน โกคูก็ใช้ได้อยู่ LR โกฮานเกซิยาแมนกับวีเดียก็ใช้ได้นะครับ โอเคก็วันนี้น่าจะผ่านสบายๆผมว่า นะไม่น่ายากกว่าด่าน2ด่านแรกผมว่า2ด่านแรกยากกว่าเว้ยเพราะว่ามันยังไม่ได้ EZA ไงไอ้2ด่านแรกต้องเล่นแบบว่าทีมเพียวๆของเราเองอันนี้มัน EZA เรียบร้อยแล้วไง ไอ้พวกซาตานโกคูเซีย3มัน EZA เรียบร้อยแล้วเลยผ่านง่ายหน่อยผมว่านะ เก็บเหรียญนี้ก่อน งั้นก็โอเคมา ไม่น่ายากนะครับ ใครผู้เล่นแบบว่าเพิ่งเริ่มเล่นก็มาดูคลิปนี้ได้นะ ผ่านได้อยู่สบาย <laughs> ชิวๆเลยเนี่ย นะก็เดี๋ยวรอคลิปรีวิวของตัวละครตัวนี้ได้เลยนะครับผมกำลังปั้นทำอยู่กำลังหาลูกแก้วอยู่นะรอสักพักรอสักครู่หนึ่งอ่ะสักวันหนึ่งน่าจะได้ทำคลิปแล้วแหละอันนี้นะน่าจะไม่เกิน1วันแน่นอน โอเค defense ใครเยอะสุด โกคูแต่ว่ามันแพ้ทางธาตุว่ะ ให้ไซแมนไปโดนแล้วกันนะมันกันซิลหรือเปล่าไม่กันนะครับก็สามารถซิลได้เหมือนเดิมโอเคนะ งานเกสไซแมนออกมาก็ยังคงแบกเหมือนเดิมนะครับ <laughs> แบกทุกด่านจริง3ด่านแล้วเนี่ยแบก3ด่านเลยนะดีมาก โอเค นะ แต่มันอาจจะตัดมันก็อาจจะตีแรงนะตัวนี้ ในด่านของ25 stamina อาจจะตีใส่เราแรงมาก จะต้องระวังหน่อยนี่ผมเล่นแบบขั้นแรกสุดไงขั้น12 stamina เดี๋ยวค่อยมาว่ากันขั้นสูงสุดนะครับเดี๋ยวรอผ่านด่านนี้ก่อนแล้วกัน โอเค1ล้าน damage นะครับ ถือว่าแรงมากสำหรับด่านนี้ โอ้โหเกือบตาย คาดได้หรือเปล่าโกคู500,000 damage ตายเลยเรียบร้อยโอเคเห็นไหมง่ายนะครับ ไอ้ขั้นแรกเนี่ยผ่านง่ายอยู่เหมือนกันเดี๋ยวต้องไปดูขั้น2ไอ้25 stamina เนี่ยไม่รู้จะผ่านยากขนาดไหนนะครับ มา25 stamina นะครับผมลุย ก็ทีมเดิมเลยนะครับไม่ต้องเปลี่ยนทีมอะไรมากทีมเดิมแหละ ผ่านสบายแล้วอุ้ยแล้วโผล่มาเจออย่างนี้เลยนะถ้าเจออย่างนี้ถือว่าโชคดีนะครับไอเจอเป็นรูปขึ้นมามึนงงเนี่ย คือมันจะ drop เป็นเหรียญที่เราได้ที่เราเล่นมาได้เนี่ยจะ drop เป็นเหรียญแบบเหรียญนั้นแล้วมัน drop ทีละ10เหรียญเลยมั้งโคตรโชคดีเนี่ยเก็บไปเลยครับดีมากเก็บไปเลยนะห้ามข้ามนะเก็บไปเลยจะดีมากๆจะได้แบบว่าได้เหรียญเร็วขึ้นได้เหรียญเพิ่มขึ้นนะ โอเคไปลุย นะก็เดี๋ยวนี้สายฟรีมันเก่งขึ้นมาหลายเท่ามากอะผมไปส่อง passive skill มันอยู่นะแม่งโคตรโกงเลย ตัวตู้ยังอายอะจริงนะ คือเป็นกิจกรรมของตัวละครสายฟรีหรือเปล่าเนี่ยสายฟรีแม่งโคตรเก่งเลยตอนเดี๋ยวนี้นะ ตัวละครสายฟรีแม่งแบบ overpower เกินไปแล้วนะครับ โอเคเปิดมาอย่างนี้นะฮะโอ้มันตีดักเยอะเนี่ย เฮ้ยอาจจะยากก็ได้นะดูดิมันตีมาโคตรเยอะเลยแล้วตอนนี้แล้วโผล่มาแบบว่า rotation ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะผมว่านะมันแบบก้ำกึ่งอ่ะไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เลย นะ ซึ่งอูบุมันกันเหมือนเดิมใช่ไหมโอเคยังไม่กันซิลเหมือนเดิมนะครับ ใครไปแทงดีวะเนี่ย แต่อูบุมันสามารถติดการ์ดได้นะเพราะว่ามันเจอศัตรูที่เป็น World Tournament นะครับติดการ์ดได้เหมือนกัน อาจจะให้อูบุไปแทงปะ ผมว่าให้อูบุไปแทงดีกว่าปะไม่รู้ป่ะลองดูอะ ลองเสี่ยงดู รู้ว่าเสี่ยงแต่คุณต้องขอลอง แต่เอาจริงโกเทนไปแทงจะดีกว่าเพราะว่าชนะธาตุนะครับแต่ผมเชื่อมั่นในอูบุนะฮะอูบุมันมีความติดการ์ดอยู่เหมือนกัน ตีไอชิบหายไม่ติดการ์ดเหรอ เฮ้ยเจอศัตรู World Tournament ไม่ใช่เหรอมันไม่ติดการ์ดอะ หรือผมจำผิดวะ โอเคโอ้โหโดนตบ 30,000 หรือมันติดไปแล้ว โอ้โหโดนตบแรงมากเลย เฮ้ยตายได้เนี่ยเล่นโง่ๆแล้วตายแล้วเนี่ยโอ้ยตายแล้วกู นั่นดูงี้จะให้โกเทนไปแทงดีกว่าให้ตายเถอะ มีโอกาสโอ้โหเป็นสีแดงก็โดนตบ 14,000 นะครับ ตบแรงมากนะ เล่นพลาดก็ตายได้ โอ้ยหลบได้ถ้าไม่หลบมึงตายแน่ถ้าไม่หลบมึงเดี้ยง บอกเลยไม่หลบเดี้ยงแน่นอนครับไม่เหลือครับเดี้ยงครับพูดจริงเดี้ยงแน่ๆ ไม่หลบคือเดี้ยงครับผม <laughs> เมื่อกี้คือผมเชื่อเลยว่าไม่ตายไม่ต้องใส่มาแรงมากประมาณ 80,000 ถึงว่า แล้วมันใส่สตาร์ได้ไงสตาร์มันก็ไม่ใช่ว่าจะ รับได้ดีขนาดนั้นนะครับ ก็เจ็บได้เหมือนกันแหละเพราะว่าด่านนี้มันตีแรงนะ เอ้ย critical ไปเลยเบิ้ลเรียบร้อยชนะแล้วเห็นไหม เป็นด่านที่เหมือนเดิมอย่างที่ผมเคยพูดไปในคลิปที่แล้วนะครับก็คือ เราก็ตีใส่มันแรงมันก็ตีใส่เราแรงเหมือนกันคือต่างคนต่างเสียเปรียบได้เปรียบกันต่าง ก็เรียบร้อยนะครับผ่านเรียบร้อย ไป น่าจะ drop เป็นเหรียญสีลุ้งมาเยอะมากเพราะว่าผมได้ไอ้นั่นมานะได้ไอ้ลูกศรมึนงง drop มากี่เหรียญดูก่อน นี่เห็นไหมครับเห็นไหมมัน drop 10เหรียญนะนี่คือ drop จากไอ้นั่นนะ drop จากอักษรมึนงงนะครับเห็นไหมได้มาเล่นแค่รอบเดียวแม่งได้20เหรียญเลยขาดแค่10เหรียญคือจะครบไปนะขาดแค่10เหรียญจะครบ30เหรียญแล้วแป๊บเดียวจริงๆอันนี้นะแป๊บเดียวนะขอแค่มีทีมฟรีที่เราฟาร์มมาก็จะผ่านได้แล้วนี้ นะครับสบายๆนะฮะก็เป็นแนวทางให้กับคนที่แบบว่า เพิ่งเริ่มเล่นหรือยังไงก็แล้วแต่ก็สามารถจัดทีมนี้ไปเล่นได้เลยนะครับก็ ถ้าอยากให้ง่ายก็คือต้องฟาร์มไอ้นี่ก่อนนะพวกโกคูไซยะ3เอเซก่อนแล้วก็สตันเอเซก่อน แล้วก็ค่อยมาเล่นด่านอุบุจะดีกว่านะครับนั่นแหละจะได้ผ่านง่ายขึ้น นะ ก็โอเคประมาณนี้คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะเป็นคลิปสั้นๆเพราะว่าทำคลิปนี้มาคั่นไว้ก่อนจะมารีวิวไอคลิปของอุบุนะเดี๋ยวเราพรุ่งนี้ได้เลยอันนี้น่าจะได้ทำพรุ่งนี้แหละนะครับก็ ถือว่าเป็นภาพ art สวยไอการ์ดเนี่ย art มันสวยนะครับเป็น art แบบกำลังโกรธ art แม่งคล้ายโกฮังไอ้นั่นเลย Ultimate โกฮังเลยปะ ไอ้ร่างตอนไม่เปลี่ยนร่างนะเหมือนโกคูนาเมกแล้วซ้ำเนี่ย ท่าเดียวกันเลยนะไอ้ท่า pose นี้แม่งซ้ำมาหลายตัวนะ3ตัว4ตัวแล้วมั้งเนี่ยไอ้ท่า pose เนี่ยท่า pose แบบกำลังโกรธแล้วก็มีเส้นๆทั้งหลังเป็นพุ่งเข้ามาเนี่ยมันใช่นะท่า pose นี้นะแต่ถือว่าสวยนะสวยมากผมชอบ art มากเลยเท่มากเลย นะครับ แต่ก็ผมไม่ใช่แฟนมาแท้อุบุได้มากมายขนาดนั้นไงแต่ก็เท่ดีผมก็ชอบอยู่นะ นั่นแหละก็เดี๋ยวค่อยมาชมคลิป รีวิวของมันอีกทีนึงแล้วกันอันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังนะครับนะก็ สำหรับการอัพกระดานนี่ผมแนะนำให้อัพเบิลมานำนะเพราะว่ามันสามารถ stack ATK ได้นะครับนี้เพิ่มเป็นเคได้คีได้ turn เลยนะแล้วก็มีโอกาส stun ด้วยแม่งโคตรดีเลยเหี้ย ตัวฟรีบ้าเดี๋ยวนี้มันเกินไปแล้วนะ ก็เดี๋ยวค่อยมาดูความโหดของมันอีกทีแล้วกันว่ามันจะเก่งขึ้นมาขนาดไหนนะครับคลิปนี้ผมก็ต้องไปแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผมไปแล้ว